ตัวตนที่แท้จริง และโลกภายในที่ไม่มีใครเห็นของชาวราศีมีน หากพูดถึงชาวราศีมีน หลายคนมักมองเห็นเพียงภาพภายนอก คนที่ดูเงียบ สุภาพ ใจดี ไม่ชอบโต้เถียง เป็นคนตามง่าย ไม่เรื่องมาก และดูเหมือนจะใช้ชีวิตเรียบๆ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่คนส่วนใหญ่เห็น เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของตัวตนที่แท้จริงเท่านั้น ภายในใจของชาวราศีมีน มีโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความคิด ความรู้สึก ความทรงจำ และคำถามเกี่ยวกับชีวิตที่วนเวียนไม่เคยหยุด ภายนอกเงียบ แต่ภายในไม่เคยเงียบ ชาวราศีมีนไม่ใช่คนที่ไม่คิด แต่เป็นคนที่คิดมากกว่าที่พูด หลายครั้งที่คุณเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มอธิบายจากตรงไหน ในหัวของคุณมีเสียงความคิดดังอยู่ตลอดเวลา คิดถึงอดีตที่ผ่านไป คิดถึงปัจจุบันที่กำลังเผชิญ และคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน จนบางครั้งคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยกับความคิดของตัวเอง โลกภายในที่ลึกเกินกว่าจะอธิบาย โลกภายในของชาวราศีมีน ไม่ใช่โลกที่เป็นเส้นตรง แต่มันไหลไปเหมือนสายน้ำ บางวันสงบ บางวันเชี่ยวกราก บางวันใสจนมองเห็นก้นบึง บางวันขุ่นมัวจนตัวเองก็ไม่เข้าใจ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง สามารถสร้างโลกทั้งใบในหัวได้ จากเพียงความคิดเล็กๆ หรือความรู้สึกบางอย่าง นี่คือเหตุผลที่ชาวราศีมีน มักเข้าใจศิลปะ เสียงเพลง หรือเรื่องเล่าลึกกว่าคนอื่น แต่ในขณะเดียวกัน จินตนาการนี้เองก็ทำให้คุณคิดไปไกล และสร้างความกังวลให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว การรับรู้ที่ลึกกว่าคำพูด ชาวราศีมีนเป็นคนที่รับรู้อารมณ์ของคนรอบข้างได้เก่งมาก แค่เปลี่ยนสีหน้า น้ำเสียง หรือบรรยากาศ คุณก็สัมผัสได้ทันทีว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร แม้เขาจะยังไม่พูดอะไรออกมา คุณอาจไม่พูด แต่คุณรู้สึก และความรู้สึกนั้นมักฝังอยู่ในใจคุณนานกว่าที่ใครคิด นี่คือเหตุผลที่ทำให้ชาวราศีมีนเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น เพราะคุณไม่ได้ใช้พลังแค่เรื่องของตัวเอง แต่ยังรับพลังของคนรอบตัวมาแบกไว้ด้วย ความอ่อนโยนของชาวราศีมีน เป็นทั้งพรและบททดสอบ คุณเข้าใจคนอื่นง่าย ให้อภัยง่าย และพยายามไม่ทำให้ใครเจ็บปวด แต่สิ่งที่คุณมักลืมคือ การดูแลหัวใจของตัวเอง หลายครั้งคุณยอมให้ตัวเองไม่สบายใจ เพียงเพื่อให้คนอื่นสบายใจ คุณเก็บความรู้สึก เก็บความผิดหวัง เก็บความเหนื่อยล้าไว้เงียบๆ โดยไม่บอกใคร จนวันหนึ่งรู้ตัวอีกที หัวใจก็อ่อนแรงเกินกว่าจะอธิบายอะไรได้แล้ว ความเงียบที่คนอื่นไม่เข้าใจ ความเงียบของชาวราศีมีนมักถูกเข้าใจผิด บางคนคิดว่าคุณไม่สนใจ บางคนคิดว่าคุณเฉยชา แต่ความจริงคือ คุณกำลังประมวลผลทุกอย่างอยู่ข้างใน คุณต้องการเวลาเพื่อเรียบเรียงความคิด เพื่อทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองก่อนจะพูดอะไรออกมา แต่โลกภายนอกมักไม่รอให้คุณพร้อม ตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีมีน ตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีมีนไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่รู้สึกเป็น และในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การรู้สึกเป็นกลับกลายเป็นสิ่งที่เหนื่อยที่สุด คุณเป็นคนที่มีหัวใจลึก มีความเข้าใจในความเจ็บปวดของมนุษย์ แม้จะไม่เคยพูดออกมา แต่คุณรู้ว่าความทุกข์หน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าชาวราศีมีนเรียนรู้ที่จะยอมรับโลกภายในของตัวเอง ไม่กดมันไว้ ไม่ปฏิเสธความรู้สึก และให้ค่ากับหัวใจของตัวเองมากขึ้น โลกภายในที่ไม่มีใครเห็นจะไม่ใช่ภาระ แต่จะกลายเป็นพลังที่ทำให้คุณเข้าใจชีวิต และเข้าใจตัวเองได้อย่างแท้จริง
สวัสดีครับ ชาวราศีมีนทุกคน ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า หรือแบกอะไรไว้ในใจ คลิปนี้อาจเป็นคำเตือนเบาๆ ที่อยากส่งถึงคุณ มาฟังกันช้าๆ ไม่ต้องรีบ เพื่อให้คุณได้กลับมาดูแลหัวใจตัวเองอีกครั้ง
ราศีมีน เป็นราศีธาตุน้ำที่มีพลังอ่อนโยน ลึกซึ้ง และซับซ้อนที่สุดในบรรดา 12 ราศี คนที่เกิดราศีนี้มักถูกมองว่าเป็นคนเงียบ สุภาพ ใจดี มีจิตใจเมตตา และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง แม้ภายนอกจะดูนิ่ง ๆ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความคิด จินตนาการ และอารมณ์ที่ไหลเวียนตลอดเวลา ตัวตนของชาวราศีมีน คนราศีมีน เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่กับความคิด ความฝัน และจินตนาการของตัวเอง บางครั้งอาจดูเหมือนเหม่อลอย แต่แท้จริงแล้วกำลังคิดอะไรบางอย่างที่ลึกเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่าย มีความเป็นศิลปินในตัวสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ ดนตรี การเขียน หรือความคิดสร้างสรรค์ มีนเป็นคนอ่อนไหวต่อพลังรอบตัวมาก ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมดี จะพัฒนาได้เร็วมาก แต่ถ้าอยู่ในที่ที่กดดัน เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หรือพลังลบ จะเหนื่อยง่าย หมดไฟ และถอยหนีเงียบๆ โดยไม่บอกใคร ความคิดและจิตใจ ชาวราศีมีน เป็นคนคิดเยอะ แต่ไม่ใช่การคิดแบบวิเคราะห์ตัวเลขเหมือนราศีธาตุดิน มีนคิดด้วยความรู้สึกและสัญชาตญาณมากกว่า หลายครั้งตัดสินใจจากลางสังหรณ์ซึ่งมักแม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ
อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนคือคิดวน คิดซ้ำ คิดไปไกล เก่งในการจินตนาการทั้งด้านดีและด้านร้าย ถ้าไม่ควบคุมอารมณ์ อาจทำให้ตัวเองเครียด เหนื่อยใจ และรู้สึกหมดพลังได้ง่าย การงานของราศีมีน ราศีมีนเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานช่วยเหลือผู้อื่น หรืองานที่ไม่ถูกกดดันด้วยกรอบแข็งเกินไป เช่น งานศิลปะ งานเขียน ดนตรี งานสื่อ งานคอนเทนต์ งานเบื้องหลัง งานดูแล ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา งานจิตวิญญาณ งานสายความเชื่อ มีนไม่เหมาะกับงานที่ต้องแข่งขันสูง ต้องเร่งตลอดเวลา หรือบรรยากาศตึงเครียด เพราะจะทำให้หมดแรงใจเร็ว บางช่วงชีวิต ราศีมีนอาจดูเหมือนว่างงาน หรืองานนิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะกำลังหาความหมายของชีวิต และไม่อยากทำสิ่งที่ฝืนใจตัวเอง เมื่อเจองานที่ใช่ จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และสร้างผลงานได้โดดเด่นมาก การเงินของราศีมีน การเงินของมีนขึ้นลงตามอารมณ์และพลังใจ ถ้าจิตใจดี การเงินจะไหลลื่น แต่ถ้าใจเหนื่อย เงินจะนิ่งหรือรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว มีนไม่ใช่ราศีที่เน้นสะสมเงิน แต่เน้นการใช้เงินเพื่อความสบายใจ เพื่อช่วยเหลือ หรือเพื่อความสุขทางใจ ทำให้ต้องระวังเรื่องการใช้เงินตามอารมณ์ คำแนะนำสำหรับราศีมีนคือ ควรวางแผนการเงินให้ชัด แยกเงินเก็บ เงินใช้ และอย่าตัดสินใจเรื่องเงินตอนอารมณ์ไม่มั่นคง จุดอ่อนของราศีมีน ใจอ่อน เชื่อคนง่าย หนีปัญหาเก่ง ถ้าเครียดจะถอย ขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ เก็บทุกอย่างไว้ในใจไม่ระบาย เหนื่อยง่าย หมดไฟเร็ว หลายครั้งมีนเลือกที่จะเงียบแทนการอธิบาย เพราะไม่อยากมีปัญหาเพิ่ม แต่ความเงียบนั้นกลับทำให้คนอื่นไม่เข้าใจ และกลายเป็นภาระทางใจของตัวเอง จุดแข็งของราศีมีน มีเมตตาเห็นใจผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกคนรอบข้างได้ดี มีสัญชาตญาณแม่น ความคิดสร้างสรรค์สูง ปรับตัวเก่งในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ถ้ามีนเรียนรู้ที่จะปกป้องพลังใจตัวเอง จะกลายเป็นราศีที่แข็งแกร่งมาก แม้ภายนอกดูอ่อนโยน แต่ภายในมีพลังลึกซึ้ง ชีวิตและโชคชะตา ราศีมีนมักไม่เป็นเส้นตรง ต้องผ่านช่วงหลงทาง ว่างเปล่า หรือไม่แน่ใจในตัวเองหลายครั้ง แต่ทุกช่วงนั้นคือการเรียนรู้ เมื่อมีนเข้าใจตัวเองมากขึ้น จะพบว่าชีวิตเริ่มนิ่ง มั่นคง และไหลไปในทางที่เหมาะสม ราศีมีนมักมีโชคจากความดี ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่น ยิ่งทำด้วยใจบริสุทธิ์ โชคจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด คำแนะนำสำหรับราศีมีนคือ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พลังดี พักให้เป็น ไม่ฝืนตัวเอง เชื่อสัญชาตญาณ แต่ใช้เหตุผลควบคู่ ข้อควรระวังของราศีมีน ราศีมีนเป็นราศีที่มีจิตใจอ่อนโยน ลึกซึ้ง และเปราะบางต่อพลังรอบตัวมากกว่าราศีอื่น ๆ ความเมตตาในความเข้าใจผู้อื่นคือจุดแข็ง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่ต้องระวังมากที่สุด เพราะหากใช้พลังใจมากเกินไปโดยไม่ปกป้องตัวเอง อาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้า ความสับสน และปัญหาในหลายด้านของชีวิต 1. ระวังใจอ่อน เชื่อคนง่าย ชาวราศีมีนมักมองโลกในแง่ดี เชื่อว่าทุกคนมีเจตนาดี ทำให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบได้ง่าย โดยเฉพาะเรื่องงาน การเงิน หรือการขอความช่วยเหลือ มีนมักไม่กล้าปฏิเสธ กลัวทำให้คนอื่นเสียใจ สุดท้ายกลับกลายเป็นตัวเองที่ต้องแบกรับภาระ คำแนะนำคือ ควรฝึกตั้งขอบเขตให้ชัด กล้าพูดคำว่าไม่ โดยไม่รู้สึกผิด เพราะการปกป้องตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว 2. ระวังความคิดฟุ้งซ่าน คิดมากเกินไป มีนเป็นราศีที่คิดลึกและคิดไกล แต่บางครั้งคิดไปในทางลบโดยไม่รู้ตัว ชอบจินตนาการถึงปัญหาที่ยังไม่เกิด ทำให้เกิดความเครียด เหนื่อยใจ และหมดพลังง่าย ความคิดที่ไม่หยุดนิ่งอาจทำให้การตัดสินใจล่าช้า หรือพลาดโอกาสสำคัญ ควรฝึกอยู่กับปัจจุบัน ทำทีละอย่าง และแยกแยะระหว่างความจริงกับความกลัวในใจ 3. ระวังงานที่ไม่เหมาะกับพลังตัวเอง มีนไม่เหมาะกับงานที่กดดันสูง แข่งขันแรง หรือเต็มไปด้วยความขัดแย้ง หากฝืนทำต่อไปนานๆ จะทำให้หมดไฟ งานชะงัก หรือรู้สึกว่างเปล่าในชีวิตการทำงาน ข้อควรระวังคือ อย่ารับภาระเกินกำลังเพียงเพราะเกรงใจ ควรเลือกงานที่สอดคล้องกับพลังใจและตัวตนของตัวเอง 4. ระวังการใช้เงินตามอารมณ์ การเงินของราศีมีนมักผูกกับความรู้สึก เมื่อใจดีจะใช้เงินง่าย ใช้เพื่อความสบายใจ หรือช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คิดถึงผลระยะยาวทำให้เงินรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว มีนควรระวังการให้ยืม การลงทุนตามคำชวน และการตัดสินใจเรื่องเงินในช่วงอารมณ์ไม่มั่นคง ควรวางแผนการเงินให้เป็นระบบมากขึ้น 5. ระวังการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ชาวราศีมีนมักไม่ชอบสร้างภาระให้ใคร จึงเลือกเก็บความเครียด ความกังวล และความเหนื่อยใจไว้คนเดียว การสะสมอารมณ์เชิงลบเป็นเวลานาน อาจผงส่วนผลต่อสุขภาพกายและใจ ทำให้รู้สึกหมดพลัง เบื่อหน่าย และถอยห่างจากสังคม ควรหาคนที่ไว้ใจได้ หรือช่องทางระบายที่เหมาะสม เช่น การเขียน การฟังเพลง หรือการทำสมาธิ 6. ระวังการหนีปัญหา เมื่อเจอสถานการณ์ที่กดดัน มีนมักเลือกเงียบ ถอย หรือหลบเลี่ยง แทนที่จะเผชิญหน้า ปัญหาที่ไม่ถูกแก้จะสะสมและกลายเป็นภาระใหญ่ในภายหลัง คำเตือนคือ บางปัญหาต้องเผชิญอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมชีวิต 7. ระวังพลังลบจากสิ่งแวดล้อม มีนรับพลังจากรอบตัวได้ง่าย หากอยู่ใกล้คนคิดลบ บ่นเก่ง หรือบรรยากาศตึงเครียด จะเหนื่อยเร็วเป็นพิเศษ จึงควรเลือกสภาพแวดล้อมที่สงบ ปลอดภัย และมีพลังบวก สรุปข้อควรระวังสำคัญ อย่าใจอ่อนเกินไป อย่าคิดแทนคนอื่นมากเกิน อย่าฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง อย่าใช้เงินตามอารมณ์ อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว เมื่อราศีมีนเรียนรู้ที่จะดูแลพลังใจของตัวเอง ชีวิตจะนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น และสามารถใช้ความอ่อนโยนเป็นพลังได้อย่างแท้จริง
สำหรับชาวราศีมีนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ทุกช่วงเวลาที่ยากกำลังสอนให้คุณแข็งแรงขึ้น ขอให้ก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่นิ่งและมั่นคง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิป สวัสดีครับ